เอาละคนดูคนดู ครับตอนนี้ เที่ยง25แล้วครับพูดตรงๆเลยนะตอนแรกแม่งแบบกูรอตั้งแต่10 โมง 11 โมง 50กว่า ผมรอตั้งแต่เช้าแล้วจน 11 โมง 50แล้วไปดู TikTok แม่งเพลินในเหี้ยกลายเป็นเที่ยง20กว่าเลยจริงๆผมจะรอแบบเที่ยงแล้วเข้าเกมมาแบบ คือแบบเข้าก่อนใครอ่ะเหี้ยง่ายๆอ่ะ แต่แม่งแบบผมขอโทษทุกคน ผมเพิ่งไปถ่าย TikTok แล้วแม่งถ่ายเพลินเกินโอเคปะเราช้ามา20นาทีไม่เป็นไรนะไปลุย ฮึบ ดูครับว่าตัวอะไรจะมานะมาดูกันว่าตัวอะไรจะมานะครับเย็กนะครับผมนะ เที่ยง25นะครับ จริงๆผมแม่งรอตั้งนานแล้ว ตอน 11 โมงกว่าๆเนี่ยผมไปไถ TikTok แป๊บเดียวที่กลับมาแม่งเที่ยง20กว่ามันฟ้าขอรับของก่อนนะครับพอดูทุกคน ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อขอรับของก่อนนะครับอันนี้เป็น ID หลักนะ เราดูใน ID หลักเลยแล้วกันนะครับ <gasps> เซตโต้มาว่ะเฮ้ยเซตโต้มาว่ะ โอ้แม่ง spoil เลยอ่ะรับของปุ๊บ spoil ปั๊บเลยอ่ะเซตโต้มาครับโอ้โห เดี๋ยวคำนวณเพชรให้นะว่ากี่เพชรนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมคำนวณให้นะ1,600 เพชรนะครับน่าจะประมาณ 1,600 เพชรเนาะ จากการคำนวณแล้วน่าจะประมาณ 1,600 เพชรนะครับผมเนาะจะได้ในส่วนของ เซตโต้ไปนะครับมาดู เอ้ยน่าสนใจแล้วเนี่ย ID รองผมอาจจะสุ่มนะถึงมันจะใกล้ก็5 ปีแล้วก็ตามแต่ว่า อาจจะสุ่มนะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิอยากหาตัวอะไรมาเล่นด้วยไงประเด็นน่ะ เท่นะเนี่ย เป็นไงมันไม่พ้น4 3 4ตัวนะครับไอ้พ้น3ตัวที่เราคำนวณกันไว้เนาะ ว่ามีโอกาสจะมาเนี่ย อย่างไคโดโร่มีแม่ใหญ่นี้กับเซตโต้นะครับซึ่งเซตโต้มานะครับทีแรกนึกว่าไคโดโร่จะมาเว้ย นึกว่าไคโดโร่จะมาทีแรกอะ ผมคิดว่านะถ้า ไคโดโร่มาใครถ้าเขาอ่ะคิดว่าถ้าแบบ ถ้าทางตัวเกมเอาไคโดโร่มานะผมบอกเลยนะน่าจะเป็นการดักเพชรที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า คนไม่อยากได้ไคโดโร่กันนะครับว่าถ้าเขาเอาไคโดโร่มาเนี่ย คนน่าจะสุ่มกันเยอะนะครับทำให้เสียเพชรไม่มีเพชรไปสุ่ม5 ปีนะครับ ถ้าเป็นการคำนวณแบบนั้นน่าจะเฟี้ยวน่าดู ซึ่ง 1,600 เพชรเนี่ย จากการคำนวณแล้วเนี่ย ID ผม ID รองผมเนี่ยเพชรค่อนข้างจะหล่อมครับผมอยากสุ่มอยู่นะผมอยากสุ่มอยู่อันนี้ ID หลักนะอันนี้ ID หลัก ID หลักเราจะไม่พูดถึงนะครับ ID หลักคือรอเลยรอ ส่วน ID รองเนี่ยอยากสุ่มนะเพราะว่า อยากหาสายโล่สีเขียวมาเล่นอะไรเงี้ย <laughs> งั้นก็รอดูแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะผมขอโทษนะครับที่พลาดไป20กว่านาทีเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้เซตโต้มาแล้วนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็อย่าสุ่มเลยเชื่อกูอย่าสุ่มใจ5 ปีอยู่ละ มันแบบโอ้โหวันนี้นี่เท่าไหร่วะวันที่30แล้ว คือมันจะแบบเหลือแค่เดือนเดียวอะเดือนหน้าก็คือแบบก้าวเดียวแล้วมึงก้าวตีนอีกก้าวเดียวก็พอแล้วมันจะถึง5 ปีแล้วดอก เสียงแอดโจลอยมา เคน้องปะเชื่อผมนะครับ อย่าเพิ่งสุ่มนะครับ อย่าเพิ่งสุ่ม รอ5 ปีเถอะนะ อีกก้าวเดียวพอ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ